จุดจุดจุดแตะแตะแตะ <coughs> สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็จะเกม Kirby Nightmare in Dreamland ใช่ ชื่อภาคมันแหละ อายะ คิดถึงมากเลยแคสลงแม่งเลย <laughs> เออเกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะ เราก็จะเราเปลี่ยนเป็นเจ้าเคอร์บี้เจ้าเว้ย เจ้ามัชเมลโล่สีชมพูเดินได้ What the fuck เออเอาง่ายๆก็คือเราต้องกิน unit ที่เป็นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันบินไปบินมาเนี่ย บางตัวบินได้ บางตัวบินไม่ได้ เอ่อ ซึ่งถ้าเรากินไปแล้วอ่ะเราก็สามารถเอ่อเอาพลังของไอ้เจ้าตัวตัวนั้นมาได้อย่างตัวนี้ อ้าว เออ ซึ่งถ้าเราโดนโจมตีเราก็จะสูญเสียพลังไปเลย เอางั้นโดนโจมตี <gasps> นี่ ก็ได้เป็นสายฟ้าแบบนี้ ซึ่งถือว่าตัวนี้ก็ดีอยู่นะ ไม่โดน damage จากศัตรูแถมศัตรูโดน damage จากเราเนี่ย เออ มันไม่ยากมันไม่ยาก เสียวฟัน <laughs> เงียบปวด รอศัตรูวิ่งมาใส่ได้เลยเรื่องเนี่ย ไอ้นี่คือก้อนพลังงานที่จะเพิ่มเลือดเราเมื่อเลือดเราลด ถ้าเป็นตัว เอ็ม แบบนี้แปลว่ามันจะเพิ่มเลือดเต็มทันที เออ ไม่เอามาก่อน พลังเราถ้าเราโดนโจมตีแล้วอ่ะ ทิ้งไว้สักพักพลังงานจะหายนะ แต่ถ้าพลังงานที่ได้มันดีก็เก็บไว้ก่อน ชุบ กด A ค้างเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะจ๊ะ กดแบบกดค้างไปเลยอ่ะ อืม อืม เต้นเต้นเออ ได้หนึ่งอัพ เวลาตายเราจะได้ฟื้นขึ้นมาอีก เนี่ยมีโอกาสตายฟื้นสามรอบ อันนี้ เป็นมินิเกม ตีลูกระเบิด เรา เราเป็น player เราไม่ได้เล่นแบบ multiplayer ไง แล้วก็ต้อง เอาชนะไอ้พวกนี้ ดูซิใครจะโดน สีเหลืองไหม ไม่ เกือบเป็นตัวเอง สี อืม อืม สีแดงโดนไหม ไม่ เออ เราโดนเอง รีบตีไปหน่อยนะ sorry sorry ไม่มีโดนัทอีก ไม่ได้เลยเลย อืม very good อ่ะ ต่อเลย บางตัว unit บางตัวกินแล้วเราก็จะไม่ได้พลังนะ อย่างไอตัวเห็ดเนี่ย อย่างไอตัวนี้ก็จะได้ ได้พลัง beam ลำแสง อันนี้อย่างไอตัวนี้เอาพลังออกก่อน ก็เอาพลังมันมาได้เป็นคัตเตอร์นะเป็นเนี่ยเป็นบูมแมลงอย่างนี้เลย หรือ unit บางตัวมันก็ฆ่าไม่ได้อีกต่างหากมันเทพไปไหนก็ไม่รู้ ขี่ดาวเหมือนจะเป็นแบบ fast travel ไงไม่รู้ <laughs> ตัวบินบินอย่างนี้ก็ระวังหน่อยกันมันโคตรน่ารำคาญ เราไม่ได้พลังมันนะแบบเราบินได้อยู่แล้วเนี่ยเออจะไปสาธิตเพื่อเอามาก่อนเอามาอุ๊ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ย เป็นบอสเป็นบอสเป็น mini boss แรกที่เราต้องเจอ นี่ไง บอสตัวนี้ก็กินได้นะแบบพอฆ่าบอสเสร็จก็กินมัน อันนี้ Crash เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสาธิตก่อน Crash นี่มันโหดโหดมาก อย่าก่อนอย่าก่อน Crash นี่ใช้ได้ทีเดียวนะเป็น เวละอันนี้กดปุ๊บ ตุ้มแตก เป็นเหมือนระเบิดนิวเคลียร์ ไม่ใช่แค่บอสนะที่มีพลังเนี้ยเดี๋ยวไปเล่นไปนานๆก็มีจะมี unit แบบ มีพลังคล้ายๆบอสอะเป็นแบบเราผ่าน phase phase แรกมาแล้วมั้ย unit ก็จะอัปเกรด อัปเกรด เก็บเลือดมากัน มันไม่รู้ว่าเกมนี้มีเนื้อเรื่องเปล่ามีนะแต่ว่าเล่นไป ไอตัวนี้ไม่มีพลัง ไม่มีพลังเออแกมีพลังแกไม่มีอัตลักษณ์อะ แกมันเป็นเดกุนี่เออตัวดาบตัวดาบนั้นก็ดีนะแต่ว่ามันต้องระยะใกล้หน่อย ไปไม่ถึง ได้ห้าพันแต้ม จับ ปับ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  อันนี้เราอยู่ในด่านแรกอยู่เป็น Vegetable Valley ไม่แต่ละเกมมีแต่คำว่า Valley ว่ะเฮ้ยเกือบโดนละ ไอ้พวกปืนใหญ่นี้มันตามเราได้นะเนี่ย วิธีจัดการมันกินไม่ได้นะต้องพ่นอย่างนี้พ่น หรือทำยังไงก็ได้ให้ฐานที่มันเหยียบหล่นลงไปนั่นเราก็โดนอีกต่างหาก เอาละนี่ unit ธรรมดา unit ธรรมดาไม่ธรรมดา unit ธรรมดา ไอ้นี่ก็ธรรมดาเข้าประตูปุ๊บ อันนี้เริ่มเริ่มมีตัวใหม่เพิ่มมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยึบ ตัวนี้เราก็จะพุ่งไปได้ข้างหน้าแบบระยะสั้นๆน่ะ มันเหมาะกับมันเหมาะกับมันมันเหมาะเหมาะเหมาะในการเคลียร์ทางนี่ ไม่ต้องเสี่ยง พุ่งไปเลย แต่มันพุ่งได้แค่ระยะสั้นนะแต่มันก็ดีอยู่ไม่โดน damage มาใช้ในน้ำไม่ได้ในน้ำมันมีพลังวิเศษอยู่แล้วโอเคไป ด่านต่อไปเลย พุ่งไปเลยพุ่งไปพุ่งพุ่งพุ่งในเนินแบบนี้มันก็จะพุ่งไม่ได้อ่าโดนไฟไหม้เออตูดตูดไหม้เลย อีกตัวหนึ่งที่ดีก็คือตัวพ่นไฟนะ Fire คือพ่นไฟได้ตลอดเลยเนี่ย แล้ว unit ที่เข้ามาใกล้ก็จะโดนแผดเผาอย่า กด A ค้าง ปักธง อ่า เจออีกหนึ่งมินิเกม หรือเปล่า อ่า นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้จะเป็น เหมือนกับตัวฟรีอ่ะ ตัวฟรีอ่ะ แบบสมมติว่าเราอ่ะ อ้า ไม่มีพลังอะไรเลย เดินเข้าไปปุ๊บ ได้ตัวฟรี ดูดมาใส่พลังเป็นสวอต เป็นอีกหนึ่งตัวที่ก็ดีเหมือนกันนะ กระโดดฟันได้ สไลด์แทงได้ ชัวแทงปกติได้ ตัวนั้นมันบูมแมลงนะรีวิวไปแล้ว โอเค พ่นมันใช่ ปิ้ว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  อุ๊ย นี่ อย่างนี้ปัญหาตัวปัญหา เฮ้ย ตัวน้ำแข็งนี่ข้อดีก็เหมือนมีเยอะนะ อ่า เอาพลังออกไปก่อน ดูดมันเข้ามาปุ๊บ มันจะเหมือนกับตัวไฟเลย เอ้ย ตัวสายฟ้าเลยแบบ มี อัน อันนั้นเป็นสายฟ้าไหม อันนี้เป็นน้ำแข็ง อุ๊ย อย่า ของ ของแร เปิดน้ำแข็งปุ๊บ เนี่ย unit ก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ unit พ่นไปได้ ไม่โดน damage จากศัตรู พ่น unit ไปได้ เป็น damage ได้ต่างหาก นี่ไง นี่ไงเข้ามาใกล้ ถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็หายไปเองนะ ดีเลย มองแบบมองแบบคนขี้เกียจ อุ้ย unit เข้ามาใกล้ เปิด กลางอาณาเขต แข็ง แข็งกันให้หมด ได้เลือด เอออุ้ย ไม่ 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 สวย ไม่งี้ ไม่งี้ ตัวไหนเข้ามาใกล้คือแช่แข็งหมดอะ นี่ แข็งไปซะ เป็นเอสกิโมแมน นี่ ผึ้งตัวนี้ก็เหมือนกัน ใช่ไหม ผึ้งแหละ ใช่ ออกก่อน ออกก่อน เดี๋ยววะเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย ผึ้งตัวนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกับ เหมือนกับ เอ่อ อุ๊ย อุ๊ย อย่าพึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวออกมาก่อน ชึก เหมือนตัวสายฟ้าเลย เหมือนตัวน้ำแข็งกับสายฟ้า แต่แค่ว่ามันเป็นหนามนี่ไง กด B E เป็นเม่น เป็นเม่น สีเหลืองเป็นเม่น เป็นเม่น นี่ ได้อมยิ้ม มันก็จะเหมือนกับตอนเก็บดาวในมาริโออ่ะ คือวิ่งไปได้สิบวิป่ะ มันไม่รู้อะ แต่ที่รู้ ทำอะไรเราไม่ได้ ศัตรูทำอะไรเราไม่ได้ เก็บอัพมาก่อน ยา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 ตืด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 นี่ไง เออ ไม่นะ ไม่ใช่สิบวิละ จูน เมื่อแต่ขั้นสองว่ะ Needle ใช่ Needle บะหมี่ทุยนี่มัน Noodle แล้วถึง last boss แล้ว หรือเปล่า ไม่ใช่ last boss นี่หว่า อ๋อ นี่จำได้ นี่เป็นเป็นบอสต้นไม้ แทง รอเลือด รอเลือดเต็ม แทง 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 ถ้าเอาดาบมาหรือไฟหรืออะไรมันจะดีมาก เพราะว่ามันจะทำ damage แบบต่อเนื่องไง แต่ว่าบอสก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดี ผ่าน phase สองแล้วหรือเปล่า ผ่าน ใช่ ผ่าน phase หนึ่งแล้วเลเวลสองไอศครีมแลนด์ เกาะไอศครีม ฟึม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 ชึบ มะพร้าว มะพร้าวมันจะหล่นมาใส่เรานะ ถ้าเดินผ่านอะทำลายก็ได้ แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรหรอก แค่ลดไปหนึ่งขีด <laughs> ก็ยังแรงอยู่ดี นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว ไม่ได้กันแล้ว คือเมื่อกี้มันเป็น คือ unit มันไม่ได้มีพลังหรอก แต่ร่มที่มันถืออยู่อะเอามาเป็นพลังได้ เดี๋ยวหาก่อน หา unit ร่มก่อน ที่มันถือร่มนะ ไม่ใช่ unit ที่มัน เออ ออกไปก่อน ไอ้ตัวนี้มีพลังไหม ไม่น่ามี ไม่มี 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 อย่า อย่ามาใกล้ฉัน เอาดาบมาก่อน ดาบนี้จำเป็นนะเนี่ย เป็น เป็นเซลเซลดาเคอร์บี้ The Legend of Kirby นี่นี่เจอแล้ว unit ที่เป็น ที่มีร่ม นี่ อุ้ย มันมี slow falling ด้วยไง นั่นนั่นเจอแล้ว นี่ slow falling คือตกมาช้าไงแบบ นี่ ไอตัวนี้ก็ดี นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยว อยู่ไหน ออกมาก่อน ไหนวะ มันเป็น ยมนี่ crash เหมือนกันเลย เหมือนกับไอตัวบอสตัวแรกเลย ที่ บุม แต่ข้อเสียคือมันใช้ได้ครั้งเดียวไง ก็ดีแล้วไม่โคตร โอ พี เลยบ้าเอ้ย นี่ตัวพายุ ดีดีอยู่ ดีอยู่ มันจะมีอีกตัวนึงเหมือนตัวพายุแล้วมัน โอ พี มาก เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไปก่อน นั่นแหละ ได้มาหนึ่งอัพ ตืดตืดตืดปักธง ยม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 นี่นี่ เป็นมินิเกม เป็นมินิเกม one two three go กด A ค้าง ถ้าถึงตรงดำๆนั่นให้ปล่อย กด A ค้าง ถึงปล่อย กด A ค้าง ถึงปล่อย กด A ค้าง ถึงปล่อย ถ้าโดนแล้วมันจะทำให้เราแบบเสีย เสียจังหวะ เราก็จะช้าลง ทำให้เราไม่ได้แซงไอ้พวกนี้ ไม่ได้เออนั่นไงโดนไปแล้วหนึ่งที ที่สาม โดนไปหนึ่งทีชีวิตเปลี่ยนเลยทีเดียว ต้องกะจังหวะให้ถูกด้วย ที่สาม ได้หนึ่งอัพ ได้ที่หนึ่งเราจะได้แบบสามอัพไง มา ที่ต่อไปเลย บางบางพื้นที่ก็ไม่เหมาะกับบางตัวนะ บางพลังก็ต้องถอดออกแล้วก็เอาพลังจากในด่านนั้นน่ะ เนี่ย ทำอะไรไม่ได้ กดย่อแล้วก็กด บี จุดระเบิด จริงว่าตี ตัวเมื่อกี้ก็ได้ดีอยู่นะ เหมือนตัวไฟฟ้า กดกลับดาว ไป ฟาดชาวิวไป เฮ้ย ไปไหนนะกลับมาก่อน ไปไหน ไปหาพระเจ้าเหรอ ด่านต่อไปนี่ ต้องเลือกให้ดี เพราะว่าด่านนี้นี่จะทำให้มันจะเป็น unit ที่แบบ คือมีประโยชน์อะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะเอาอะไร เอาสายฟ้า เอ่อ สายฟ้านี่แหละ โอเค unit ตัวนี้มันก็คือ ล้อรถ เฮ้ย เราต้องกะถูกนะ ไม่ใช่ มัน มัน มันไม่เหมือน unit ทั่วไปนะที่แบบว่า อะไรวะ มันแบบจะโดน พลังเราแล้วก็จะ stun อะไอ้นี่แม่งซิ่งอย่างเดียว เด็กแว้น เฮ้ย เกือบ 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 ซึ่งตัวนี้มีประโยชน์มากในด่านของมันนะนะ นี่ไง กินมา และนี่คือประโยชน์ของวิว เจ้าล้อรถมหากร ข้อดีของมันมันดีกว่าพายุตรงนี้ มันซิ่งได้ตลอดยังไงล่ะ เป็นเด็กวันเลย มันซิ่งได้ตลอดยังไงล่ะ ไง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  นี่แหละข้อดีทำให้เราไปไปไวขึ้น แต่มันก็จะมีประโยชน์ ก็เหมือน unit ทั่วไปมีประโยชน์ในด้านของมัน วิวนี่มันไม่ได้ใช้ไปตลอดทั้งเกมนะ มันต้องเปลี่ยนบ้าง ใช้ unit พวกแบบโจมตีระยะใกล้ยังไงเงี้ย มันจะคุ้ม มันไปได้ตลอด นี่ก็ มาแก้มือ start นี่ นี่ แก้มือ แก้มือ มันต้องตีเผื่อไปด้วย ไม่ มันต้องกด เอ เผื่อ นั่นโดนไปหนึ่งคน เรียกคนได้ไหมเนี่ย โดนไปหนึ่ง ตัว ไอ้นั่นตัวอะไรอะ ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันมาแทนที่ ตัวที่โดนระเบิดไปแล้ว มา หนึ่งหนึ่งแล้ว หนึ่งหนึ่งแล้ว ไม่เชิงหนึ่งหนึ่งนะ แต่ว่ามันเหลือเรากับสีเหลืองไง สีเหลืองต้องโดน สีเหลืองต้องโดน ไปนานๆมันจะไวขึ้นนี่ไง มันเริ่มไวแล้ว เริ่มไวแล้ว เริ่มไม่ทันแล้ว เริ่ม เริ่มไวแล้ว เริ่มไวแล้ว เรียบร้อย ที่หนึ่งจ้า ได้หนึ่งอัพ เฮ้ย สามอัพเลยนะน่า คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ต่อไปก็ด่านสาม จัดไป จบ stage นี้ก็พอละ เนี่ย มันจะเริ่มใช้ไม่ได้แล้ว บาง unit ที่มีพลังเงี้ย อย่างด่านนี้เราก็ต้องใช้ตัวโจมตีระยะใกล้หรือไม่ก็ เนี่ย เอาออกไปก่อน ตัวนั้นดีนะ แต่ว่ามันได้แค่บางพื้นที่ เอาดาบมาก่อน เอ๊ะ ไม่โดน นี่โดนละ เฮ้ย ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี ยู เอฟ โอ นี่ไงข้อดีของ ยู เอฟ โอ ใช้ได้ ใช้ได้ คือตัวนี้มันหายากนะ มันไม่ได้เจอทั่วไปในแมป อาจจะเป็นด่านหน้า จะเจอเอาในด่านหน้าก็ได้ ข้อเดียวมันคือเราบินได้ตลอดเวลาไง แต่ตอนนี้อยู่ในน้ำมันโคตรไร้ประโยชน์เลยบ้าเอ้ย ใช้ไงเนี่ย มัน มัน มันต้องกะจังหวะให้ดี กับตรงนี้ มันเหมือนกับไอ้ unit ตัวแรกอะ ไอ้ตัวนั่นอะเออ แล้ว เออไม่รู้จักใช่ไรค่า มุดา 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 เฮ้ย นี่เกือบไปแล้ว ตัวนี้มันหายากมากไง ก็ต้องใช้ให้เป็น ใช้มันนานๆหน่อย มันหายากแล้วมัน มันแร มันแร อะไร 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 เก็บมาหนึ่งอัพ จะไปไหนลูก ขึ้น ขึ้นบน ขึ้นบน แกเป็นปลาหมึกน้อย ขี่จานบิน ปิ้ว สู้ปะเรา สู้ เฮ้ย เฮ้ย หนีก่อน หนีก่อน หนี ไม่ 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 โอ้ เรียบร้อย โอ้ แล้วต่อไปมัน มัน มันเป็นบอสด้วยไง มันเป็นบอสอะไรวะลืม มันเป็นบอสนะ เออ เอ้ย แต่เรามีอัพโคตรเยอะเลยตอนเนี้ย มันเป็นบอส ซึ่งบอสตัวนี้แม่งสู้โคตรยาก ถ้าเรามี ยู เอฟ โอ เมื่อกี้คือก็สู้ได้ไง อย่า ไอ ไอตัวนั้นโคตรน่ารำคาญ โคตรน่ารำคาญ โคตรน่ารำคาญ โดดมาก่อน ไอตัวนั้นมันต้อง รอนี่ก่อน รอนี่ก่อน พ่นไป พ่นไป โคตรน่ารำคาญตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้จะเป็น mini boss mini boss ที่โคตร เออ มันยังจะโดนอีกนะ อุ้ย เกือบ เกือบไปแล้ว เป็น mini boss ที่โคตรน่ารำคาญ ให้ตายเถอะซาร่า เออ ดิดิดิอืม นี่ ถึงประตูละ เอ๊ะ ไม่ถึง อืม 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 อืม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 อาชา อุ้ยเจอด่านพิเศษ นี่ไม่ใช่ด่านพิเศษแต่เป็นตัวพิเศษ นี่ไอตัวนี้ก็เหมือนเหมือน ยู เอฟ โอ นะแต่ว่ามัน มันเป็นเลเซอร์ซึ่งเลเซอร์มันเนี่ยจะมีประโยชน์มากกระดานหน้าเรา ไม่ใช่ด่านนี้ไม่ใช่ด่านนี้แต่มันเป็นอีกด่านหนึ่ง ด่านนี้มันเป็นก้อนแม่อย่าเอาคืนมา อันนี้เราไม่ฆ่าแล้วกันบินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงอ่ะนี่ถึงแล้ว ไม่ใช่ หมูหมูหมูตัวนี้มันไวครับไอหมูพวกนี้มันเราจะไม่ได้พลังจากมันนะ เพราะเราบินได้อยู่แล้ว ปึ๊บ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  โอ้ยังจะโดนอีกอ่ะ เอามาก่อนเอามาก่อน ช่วยด้วย อย่า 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 ต่อไปเป็นบอสปะนี่ไงบอส นี่บอสตัวนี้มันก็เหมือนกับบอสไอตัวไอ้นั่นอะ บอสระเบิดอะเอ้ยไม่ใช่ดิ ตัวระเบิดปรมาณู ตัวนี้ก็เทพเหมือนกันนะ เอ้า โอ้เวแล้ว แล้วได้มีตัวเดียวได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าแล้วกัน บอสตัวนี้มัน ใช้เสียงดนตรีในการฆ่าคน <laughs> งำมาก่อน นี่แหละคือประโยชน์ของไอ้เจ้าเลเซอร์ ใช้มันสะท้อนได้ไงยิงที่พื้นแล้วก็สะท้อนจะได้นั่นมา ต้องกะให้ถูกด้วยนะนี่กะถูกก็ยิง กะไม่ถูกก็กะใหม่ แต่ระวังมันมีโอ้ไม่น่ายิงลงมาเลย ดุมดุมดุม นี่นี่ตรงนี้ ได้มาหนึ่งอัพ นี่จะเลเซอร์ บินบินบินไปไปลาลาลา งับจิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้มเรียบร้อยตาย จะเก็บก็ได้นะแต่เลือดเรามันยังไม่ลดไงแบบยังไร้ค่าอยู่ แค่ตอนเนี้ยแล้วเรามีอัพตั้งสิบสองอันนะ ตายเกิดได้ตั้งสิบสองครั้งนะ แล้วกว่าเราจะตายนะอยู่ยังไม่ได้ตายเลยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว จิ้มไม่นะ <laughs> มันมาแล้วรีบไปเร็ว สองตุ๊ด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 ไปแล้วเฟสสอง เอ้หรือเปล่า ยังยังเฟสสองยังยังไม่หมดยังไม่หมดเฮ้ย อะไรอะ จิ้วจิ้วจิ้ว ตัวน้ำแข็งตัวน้ำแข็ง เหมือนมันขึ้นนะ เอา เอา เอาเลเซอร์กลับมาก่อนเลเซอร์กลับมาง่ำเรียบร้อยกดออก คือจะไปสู้ใหม่ก็ได้นะแต่เอาตอนนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจบเฟสสองก่อน ค่อยตามมาเคลียร์ เฮ้ยโอ้จะจบแล้วเนี่ย ไม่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 เว้ยแล้ว เฮ้ยนี่สำคัญโอ้โหไม่ทันไม่ทันเลย ไม่ทันเลย มันจะมีบอสด้วยไงข้างหน้า เราไม่มีอะไรไปสู้ไง เฮ้ยมี โอ้ยโอ้เวยแล้ว ไม่ได้กลับมาก่อน ว้า เร็วรีบเก็บรีบไป ไม่ ตาย เอาใหม่เอาใหม่โอ้เราเสียอัพไปตั้งอันหนึ่ง <laughs> โอ้ย นี่ไงข้อดีข้อดี ใช้ใช้คุ้มได้มาต้องใช้ให้คุ้ม นี่ไง เก็บแต้มพลัง ใช่บอสไหมข้างหน้า ไม่น่าจะเจอเร็วๆนี้ เดี๋ยวก็น่าจะเจอเดี๋ยวก็น่าจะเจอ แต่ไม่รู้ว่าไม่ไม่ไม่เหมาะแล้วไม่เหมาะแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนด่วนเอ้า เดี๋ยวเก็บใหม่ก่อน เฮ้ย เวละ คือรถรถไอ้รถเมื่อกี้มันมันมันชนเหล็กได้ไงแต่เราฟันเหล็กไม่เข้า คือต้องใช้รถอันเมื่อกี้ก่อนใช้วิวอะ นั่นไงตาย กลับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้ ใช้พิสถานการณ์ใช้พิสถานการณ์ นี่ รีบไปรีบไปเร็วต้องรีบจบเกมโอ้โหลมมันก็ยังจะมา จองล้างจองหานะได้ลมมาแล้ว นี่ไง นี่ไงนี่ไง ไป ยังไม่เจอบอส อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้พลังมาใช่ไหมนี่ซูเปอร์แมน high jump คืออะไรอะ อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ ยังไงวะลืม ใช้ไม่เป็น เอออะไรวะเมื่อกี้ อ๋อ นี่นี่นี่ เออ นี่จะมาโดนอีก มันเป็น unit แบบ ชนปุ๊บมันจะเป็นติด combo มั้งถ้าจำไม่ผิดนะจำไม่ผิดหรอกจำไม่ได้ด้วยซ้ำ นี่ ขอบคุณเพื่อน น่าจะเจอบอสเนี่ย ตึ๊ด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  เอาใหม่เอาใหม่ บินไปเลยแล้วกันตาเนี้ย นี่ไงเจอบอสไหมเจอบอสไหมเจอหรือยังมันนานแล้วนะ ไอ้เรื่องไม่มีวะ ไม่มีใช่ไหมดีนะไม่ไม่มีอ่ะ <laughs> ไปแล้วเฟสสอง yeah boy เอ้นี่อะไรอ่ะ ฮะเลเวลหนึ่งคืออะไรวะ อันนี้งงวะเนี่ย เอ๊ะ อ๋อ อ๋อเป็นแท่นแบบวาร์ป วาร์ปไปอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง อีกสายหนึ่งอีกสายหนึ่งนี่ไอ้บอสเอาเวแล้วไม่ได้ไม่ได้มีอะไรติดตัวเลย บอสตัวนี้ก็ สู้ไม่ยากนะ รอให้มันวาดรูป รูปก็จะมาหาเรา เราก็จะต้องกินรูปไม่ไม่ทัน อะไรนี่ มันก็จะรูปเอา โอ้โหโดนแล้วอีก รอรอมันเป็น pattern เป็น pattern พ่นใส่ สู้ไม่ยากสู้ไม่ยากแต่แต่แต่เราไม่มีอะไรจะสู้ไง รอตรงนี้รอตรงนี้ นี่ไง รอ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  นี่ไงเป็น pattern pattern ยิง ไงเป็นไง pattern pattern เซียนเซียนเซียนเออตายไปหลายรอบแล้วตรงนี้ <laughs> เล่นเล่นแรกก็ตายไปหลายรอบแล้ว ลูกลงก็เอาไปฝนมันจะตกหรือเปล่าฝนมันตกอะเนี่ย รอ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  เอา อุ๊ย เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว อุ๊ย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 เกือบโอ้ถ้าตายนี่เป็นเริ่มใหม่เลยเนี่ย อุ้ย อีโอ้ยเกือบเกือบเกือบ ระเบิด อยู่ข้างบน เร็วเพื่อนดูดร้อนเนี่ย เฮ้ยนี่ เรียบร้อยเฟสสอง โหเลือดนิดเดียวเอง เรียบร้อย เลเวลสาม เราไว้แค่นี้ก่อนละกันนะมันจะนานเกินไปนะถ้าจะไปผ่านเฟสสามละและสำคัญเลยนะ ช่วงนี้เล่นเกมเก่าๆไปละ